รวมความว่ามานะคือการถือตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการทำความดีหรือไม่ยอมเลิกละความชั่วตรงกับพฤติการที่เราทราบกันอยู่ทั่วไปคือความเย่อหยิ่งจองหอง สนิมในใจหมายเลข13ครับนะมานะนะคำนี้เราอาจจะ ค่อนข้างจะชินกับมันพอสมควรนะคำว่ามานะเนี่ยได้ยินบ่อยเนาะ มานะเป็นอุปกิเลสอีกข้อหนึ่งที่ออกจะพิกลอยู่สักหน่อย คือถ้าพูดน้อยความแจ่มถ้าพูดมากความมัว เพียงแต่แปลคำว่ามานะออกเป็นภาษาไทยขยายความสักสองสามคำท่านผู้อ่านร้อยทั้งร้อยจะต้องเห็นด้วยทันทีว่ากิเลสข้อนี้ช่างเลวร้ายอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าข้าพเจ้าจะต้องเล่นไม่ซื่อกับมานะคือเรื่องของมานะเขามีมากแต่พูดเพียงบางส่วนแล้วก็อุบไว้เสียบางส่วนไม่พูดให้หมดแต่ถ้าจะพูดให้หมดคือเรื่องของมานะมีเท่าไรชักมาพูดให้หมดอย่างเช่นเรื่องมายาที่พูดมาแล้วนั้นท่านผู้อ่านเองแหละจะยุ่งยุ่งจนไม่ทราบว่ามานะมันเสียหายอย่างไรจึงถูกเกณฑ์เอามาเป็นอุปกิเลสด้วยเรื่องนี้ก็คล้ายๆกับการทำรูปคดีของตำรวจนั่นแหละถ้าคำฟ้องน้อยและอ้างแต่พยานพอสมควรจำเลยมักจะไปไม่รอดแต่ถ้าคดีใดเจ้าหน้าที่ทำเป็นเรื่องใหญ่โตอึกทึกคึกโครมมีการให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เป็นการใหญ่มีการกล่าวท้าอวดอ้างว่าเจอเงื่อนปมอะไร108แล้วก็อ้างอิงสิ่งต่างๆเป็นร้อยๆสอบสวนกันเป็นปีๆต้องขออำนาจศาลสั่งขังจำเลยครั้งแล้วครั้งเล่าคดีแบบคดีใหญ่อย่างนี้ลงท้ายมักจะเหลว คือหาความผิดจากจำเลยไม่เจอเรื่องมานะนี้ก็คล้ายๆกันพูดน้อยได้เรื่องพูดมากเสียความเนาะเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเนาะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นความคิดเห็นซะส่วนมากนะข้อเท็จจริงก็มีอยู่ ข้อเท็จจริงมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละฮะมีอยู่สิ่งเดียวเรื่องเดียวแบบเดียวเนาะแต่ว่าที่มันเป็นเรื่องใหญ่โตเนี่ยก็เพราะข้อคิดเห็นทั้งนั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะมานะมีหลายชั้นมานะชั้นหยาบเลวแท้ไม่มีปัญหาเป็นที่น่าตำหนิติเตียนทั้งทางโลกทางธรรมส่วนมานะอย่างละเอียดกลับมาเป็นความดีอย่างโลกโลกแต่เป็นความเสียหายสำหรับผู้มุ่งโลกุตละคือพ้นจากโลกไปนี่สิที่จะทำให้ยุ่งยากแต่เอาละยุ่งก็ต้องสางยากก็ต้องสู้ทำอะไรชอบหนีที่ยากบากไปหาแต่ที่ง่ายประเดี๋ยวก็เสียนิสัยกันหมดเท่านั้นข้าพเจ้าเคยบรรยายไว้แล้วว่ากิเลสในใจคนมีอยู่หลายชั้นตั้งแต่อย่างหยาบๆเรื่อยเข้าไปจนกระทั่งอย่างละเอียดกิเลสชนิดเดียวกันเมื่อต่างชั้นความหมายก็ต่างกันบางทีท่านเรียกชื่อต่างกันเลยทีเดียวบางทีก็คงชื่อเดิมไว้ชั้นของกิเลสนั้นแยกพอเป็นทางศึกษาท่านแยกไว้3ชั้นคือ 1 ชั้นหยาบแสดงออกที่ภายนอก 2 ชั้นกลางนอนนิ่งอยู่ในใจเรียกว่าอนุสัย 3 ชั้นละเอียดเป็นตัวทำจิตไม่ให้หลุดพ้นเรียกอีกอย่างว่าสังโยชน์เป็นกิเลสละเอียดนะครับที่ต้องแบบผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆถึงจะมองเห็นนะครับสำหรับกิเลสข้อมานะนี้มีอยู่ทั้ง3ชั้นคือชั้นหยาบๆที่เราเรียกว่าอุปกิเลสชั้นกลางที่เรียกว่าอนุสัยและชั้นละเอียดที่สุดเรียกว่าสังโยชน์โปรดสังเกตในภาพต่อไปนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับชั้นอุปกิเลสเนี่ยมี16ตัวนะชั้นอนุสัยมี7ตัวชั้นสังโยชน์นะครับมี10ตัวนะมานะอยู่ทุกตัวเลย การที่เรียงตัวอักษรเข้าไปในกรอบเช่นนี้ทำความลำบากให้ช่างเรียงพิมพ์อยู่ไม่น้อยแต่ก็ต้องขอรบกวนเพื่อจะแสดงให้ท่านผู้อ่านเห็นง่ายๆว่ากิเลสในใจของเรามันละเอียดเข้าไปเป็นชั้นๆชั้นหยาบคือชั้นอุปกิเลสนั้นสุภาพชนคนสามัญเราธรรมดาก็พอจะเอาชนะได้ชั้นอนุสัยนั้นละเอียดเข้าไปอีกเป็นวิสัยของกัลยาณชนผู้ปรารถนาความเพียรแรงกล้าที่จะเอาชนะส่วนชั้นในที่สุดคือชั้นสังโยชน์ต้องเป็นพระอริยบุคคลจึงจะตัดขาด กิเลสชั้นสังโยชน์นี้เวลาพระอริยบุคคลท่านละท่านก็ละจากหมายเลข1ลงไปตามลำดับเมื่อละได้หมดถึงหมายเลข10ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์และเป็นอันสิ้นกิเลสแล้วโดยเด็ดขาด เวลานี้เรากำลังพูดถึงกิเลสข้อที่ชื่อว่ามานะขอให้ท่านสังเกตดูในกรอบนั้นจะเห็นว่ามานะปรากฏชื่อในกิเลสทั้ง3ชั้นและอยู่ในลำดับเกือบรองโหล่ทั้ง3ชั้นเหมือนกัน ในอุปกิเลส16ข้อมานะมาในลำดับที่ 13-14 ในอนุสัย7ข้อมานะมาในลำดับที่5และในสังโยชน์10มานะมาในลำดับที่8ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่ามานะเป็นกิเลสที่กินลึกอยู่ในการบรรยายนี้ข้าพเจ้าจะบรรยายเฉพาะมานะชั้นหยาบคือชั้นอุปกิเลสเท่านั้นโปรดเข้าใจตามนี้ด้วย เอาล่ะเชิญพิจารณาอุปกิเลสข้อมานะต่อไปมานะแปลว่าความถือตัวตรงกับพฤติการที่ชาวบ้านเราพูดกันว่าความเย่อหยิ่งความจองหองความทะนงกิริยาเหล่านี้แหละที่เรียกว่ามานะอีโก้นะถ้าเกิดพูดภาษาเราก็อีโก้นะครับสิ่งที่คนมีมานะอ้างอิงในการถือตัวนั้นมีหลายอย่างเช่นถือตัวว่าตระกูลสูงถือว่าตัวความรู้สูงถือว่าตัวยศสูงถือว่าตัวมีอำนาจหน้าที่สูงหรือจะถือว่ามีความสูงในทางใดทางหนึ่งก็ได้สิ่งที่ถือนั้นมันเป็นเพียงเชื้อให้มานะแทะเล็มเท่านั้นลงได้มีมานะแล้วใจมันก็หาเรื่องถือจนได้ไม่มีอย่างหนึ่งก็ถืออย่างหนึ่งเหมือนกับคนอวดที่บรรยายมาแล้วนั่นเองตัวไม่สูงพอก็อาจจะเอาความสูงของคนอื่นมาถือก็ได้เช่นถือว่าตัวรู้จักกับคนที่มียศสูงตนใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจสูงหรือชั้นที่สุดแม้แต่เป็นเพื่อนกับคนใช้ของท่านผู้มีอำนาจสูงก็ได้เหมือนกันคนประเภทนี้บางทีเราเรียกกันว่าคนหัวสูงเพราะชอบถือเรื่องสูงๆดังกล่าวแล้วแต่เพราะค่าที่คนอย่างนี้ชอบถือตัวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเลยเรียกอีกอย่างว่าคนถือตัวคนหัวสูงคนถือตัวนะครับก่อนที่เราจะคืบหน้าต่อไปข้าพเจ้าขอย้ำเสียอีกครั้งว่าความถือตัวที่ท่านจัดว่าเป็นมานะในที่นี้จำเพาะการถือตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการทำความดีเท่านั้นเช่นถือว่าตัวเองเกิดในตระกูลสูงถึงใครจะพูดอย่างไรก็โอนเอ็นไปตามไม่ได้ถือตัวขึ้นมากันท่าไม่ให้ตัวเองทำความดีอย่างนี้เท่านั้นที่เรียกว่ามานะถ้าถือตัวเพื่อทำความดีหรือเพื่อเว้นจากความชั่วก็ไม่เป็นมานะตามความหมายในอุปกิเลสนี้เช่นถือตัวว่าเป็นลูกคนมีสกุลแล้วไม่ยอมทำความเสื่อมเสียต่างๆถือตัวว่าเป็นครูบาอาจารย์เขาไม่ยอมร่วมหัวกับผู้ทุจริตถือตัวว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ไม่ยอมหาเลี้ยงชีพด้วยปัจจัยที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ถืออย่างนี้ไม่เป็นมานะรวมความว่ามานะคือการถือตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการทำความดีหรือไม่ยอมเลิกละความชั่วตรงกับพฤติการที่เราทราบกันอยู่ทั่วไปคือความเย่อหยิ่งจองหองนะถือตัวว่าตัวเองเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะไม่ยอมฟังคำแนะนำของตาสีตาสาชาวบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือถือตัวแต่ถ้าถือตัวว่าฉันเป็นครูฉันเป็นคนดีฉันไม่ยอมทำชั่วอย่างนี้ไม่เรียกว่ามานะนะครับ เขียนมาถึงตรงนี้ไปนึกถึงสำนวนชาวบ้านอีกคำหนึ่งคือชมคนอดทนว่าเป็นคนมีมานะเช่นเห็นคนมีความขยันหมั่นเพียรทำงานไม่ท้อถอยแล้วชมว่าเป็นคนมีมานะอดทนเหตุใดจึงแปลมานะเป็นอดทนข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นหรือจะว่าคำว่ามานะอดทนนั้นหมายถึงมานะกับความอดทน อย่างนี้ก็จะไปกันไม่ได้เพราะมานะเป็นกิเลสอดทนเป็นคุณธรรมจะเอาความเข้ากันได้อย่างไรแต่ความเห็นของข้าพเจ้าเห็นว่าคำว่ามานะอดทนนี้น่าจะเป็นการออกเสียงผิดเพี้ยนไปที่ถูกน่าจะใช้คำว่ามนะอดทนคือมะเสียงสั้นไม่ใช่มา มนะแปลว่าใจมนะอดทนก็แปลว่ามีใจที่อดทนได้ความชัดทีเดียวเรื่องนี้สุดแล้วแต่ท่านผู้รู้จะโปรดพิจารณาสำหรับข้าพเจ้าเองเวลาพูดจะพูดว่ามนะอดทนทุกครั้งอันที่จริงคำว่ามานะนั้นแปลว่าใจก็ได้เหมือนกันถ้าเปลี่ยนรูปไปตามไวยากรณ์แต่ดูไม่เหมาะที่จะใช้ในกรณีเช่นนี้ นะครับอาจารย์ท่านก็อธิบายไว้เนาะว่าคำว่ามานะเนี่ยนะจริงๆแล้วเป็นคำที่มีความหมายไม่ดีแปลว่าการถือตัวนะครับแล้วก็มีคนใช้กันผิดทุกวันนี้ก็ใช้กันผิดนะมานะอดทนมานะบักบั่นอย่างเงี้ยเนาะน่าจะเป็นอาจารย์ท่านเสนอไว้ว่าน่าจะเป็นคำว่ามนะที่แปลว่าใจมากกว่านะครับมนะมโนเนี่ยนะแปลว่าใจเนาะEP นี้ก็ น่าจะชัดเจนนะครับว่าคำว่ามานะมันแปลว่าอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะเรื่องของโทษของมานะนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าชอบครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ